สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้จะมาคุยเรื่องลงทุนนะฮะ ซึ่งมาในเวอร์ชั่นแนวตั้งนะครับ ไม่เยินเยอะนะฮะ ไม่มี Google Sheet นะฮะ จะไปเร็วๆนะครับ โอเคครับ มาดูที่สตรีมมิ่งนะฮะ หน้าแรกก็เป็น SET Summary นะครับ ก็ลงมาเลยฮะ จากช่วงเช้าบวกหน่อยๆนะครับ บวกไปเท่าไหร่บวก 5.77 นะฮะ ลบมากสุดลบ 15.3 นะครับ ตอนปิดไป rebound นิดนึงเหลือลบ 12.38 นะครับ โอเคที่ 1261.39 นะครับ มูลค่าซื้อขาย 37,422 ล้านบาทนะฮะ ถือว่าโอเคนะฮะ ถือว่าโอเค โอเคไปดูที่ Watch List กันนะครับ SCB ฮะ ลงมาเยอะสุดเลย ลบ 2 นะฮะ 1.5% ติดดอยเลยครับ Tencent นะฮะ ลงอีกแล้วนะครับ ไหนบอกว่า โอ้กำไรแข็งแกร่งไง โอ้โห จีนนี่ไม่น่าเข้าเลยนะครับ CNTech นะครับ เป็น ETF ดีหน่อยนะฮะ มันลงระหว่างวันแล้วก็มันมาปิดเสมอตัวนะครับ โอเค QQQM 19 นะฮะ เป็น ETF Tech เมกานะ NASDAQ 100 นะฮะ จริงๆ มันควร มันระหว่างวันมัน 16.6 ขายไม่ได้ฮะ ขายได้ 16.5 แต่จริงๆ มันควร 16.5.6 ด้วยซ้ำไป เพราะคืนวันพฤหัสกับคืนวันศุกร์มันบวกมานะฮะ เพราะบาทแข็งหรือเปล่าก็ไม่รู้ทำให้มันคงที่นะฮะ NVIDIA นะครับ NVIDIA ก็โอเค กลับมายืน 17.1 17.2 นะ ถือว่าโอเค Xiaomi 01 นะฮะ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเข้ามา เหมือนกับว่ามันจะหาฐานเจอแล้วนะครับ โอเค มีตามนี้นะฮะ งั้นเราไปดู portfolio เลยครับ portfolio อันนี้เป็นบัญชีหลักเนาะนะครับ อันนี้บัญชีหลักนะครับ บัญชีหลักโอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกางมาให้ดูเลยนะครับ กางมา เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนให้ดู SCB ก่อนละกันนะฮะ ไปรับตามแผนเนาะ131.99 นะฮะ อันนี้เฉลี่ยจากที่มีเมื่อวันก่อนนะ วันก่อนสุดท้ายวันนี้ขายได้แค่ 1,000 หุ้นที่ 133.5 นะครับ เป็นราคาปิดของวันพฤหัสบดีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นไม่ถึงคิว ตอนนี้มาถึงคิว และเป็นราคาสูงสุดของวันนี้นะฮะ หลังจากนั้นก็ลงยับเลยฮะนะครับ แต่ตอนที่ไปรับมาเนี่ยนะครับ ไปรับมาเฉลี่ยแล้ว 131.6 หน่อยๆนะ ใกล้เคียงราคาปิดวันนี้ซึ่งก็คือ 131.5 นะครับ อ่ะ ถือว่าติดลบไม่เยอะแหละ ลบ 9,400 นะครับ แล้วก็ที่ขายไปลบ 391 อย่าไปดูตรงนี้มากนะฮะ เพราะว่าที่เหลือก็ตั้งราคาให้มันได้กำไรเพื่อมาชดเชยอันนี้นะฮะ QQQM ขายระหว่างทาง 16.5 นะครับ ที่เหลือก็กำไร 4,000 นะครับ โอเคนะฮะ ต่อไป Nvidia ก็อันนี้ฮะ 2,700 นะฮะ ยังไม่ขายเพราะว่ามันน่าจะต้องได้กำไรมากกว่านี้ ต้นทุนไม่เยอะด้วยนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ไปดู Deal Summary กันครับ Deal Summary อยากให้ดูว่าเนี่ยฮะ ฝั่ง sell ก่อน ขายไป 3,200 หุ้นนะ มี1,000 หุ้นที่ขายได้ราคา 133.5 นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็เอาหุ้นที่เหลือเนี่ยดันไปราคาสูงกว่า ซึ่งก็กลายเป็นว่าขายไม่ได้นะ แล้วก็มีมารับระหว่างทางแล้วก็ตั้งขายไว้นะ มันขึ้นมานิดนึงก็ขายได้เฉลี่ย 132.7 นะฮะ ส่วนที่รับมาได้นะฮะ เฉลี่ย 131.63 เห็นไหมใกล้เคียงกับราคาปิดนะครับ 17,500 หุ้นหูรับมาแบบเต็มๆเลยฮะ 2.3 ล้านนะครับ แต่ก็ถ้าดูตรงนี้ก็คือถือว่าโอเคนะ รับ 131.63 แล้วขาย 132.70 แล้วที่เหลือยังขายได้ราคาสูงอีกนะฮะ หมายถึงตั้งไว้นะฮะ โอเคตามนี้เนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปให้ดูในส่วนของบัญชีรองนะฮะ ให้ดูตรงนี้เลยนะฮะ Deal Summary นะครับ Deal Summary ก็จะมี Xiaomi นะครับ 800 เฉลี่ย 3.98 QQQM ขาย 16.5 นะฮะ 1,430 หุ้น แล้วก็ Nvidia ทยอยขายไปนิดนึงร้อยล็อกกำไรหน่อยนะฮะ 316 หุ้น 17.2 นะฮะ โอเค มีฝั่ง sell 2 อัน แล้วก็ซื้อมาอันหนึ่งนะฮะ ต่อไปไปดู portfolio นะฮะ ดูโดยรวมนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะ Unrealized 2,600 นะครับ แล้วก็ Realized 400 นะฮะ ก็เก็บไว้นะฮะ มีเฉพาะไอ้เจ้าตัวบาบานะฮะ ที่ติดลบเยอะๆ ไม่ต้องไปสนนะ มีแค่ 300 นะฮะ แล้วก็ CNN Tech นะฮะ มันบวกก็จริงแต่จริงๆ Google Sheet ผมยังติดลบอยู่นะ Nvidia Tech อเมริกาดีนะฮะ ดีนะครับ ดีนะครับ ส่วน Tech จีนอีกอันหนึ่ง Tencent นะฮะ ติดลบ 3% อันนี้นะครับ โอ้แย่เลยนะฮะ แย่ เสี่ยวมี่มันกำลัง จะ rebound แล้วผมเลยลองเข้าไปเก็บดูนะฮะแต่ตอนเช้าทำเสียวนิดหนึ่งนะฮะว่า อะไรอ่ะมันตกมา 3.9 นะครับแต่โอเคสุดท้ายมันไปบวก4นะก็ดูกันไปนะครับ โอเคครับก็เอามาฝากกันแค่นี้นะฮะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ